สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube Channel นะคะ ฟอร์ด ดาวต่ำค่ะ วันนี้ส่งมอบอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นตัว Ranger นะคะ ตัว XL Plus ค่ะ อันนี้ลูกค้ากำลังตรวจสอบรถอยู่นะคะ วันนี้มารับรถ
ไว้ใช่ไหมคะเอาไว้แล้ว
นะคะ ที่เขา ตัดยอดเรียบร้อยแล้ว จ่ายเงินชำระเงินตั้งแต่วันที่ 30 แล้วค่ะ แต่เลิกได้วันที่ 1 วันนี้ก็มารับรถ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้ทีมงานแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พี่เต๋ากำลังเปลี่ยนป้ายนะคะ ส่วนน้องมิ้นก็กำลังดูแลลูกค้าอยู่ข้างๆนะคะ นี่ค่ะ ที่แต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนของตรงตัวกระจังหน้าค่ะ จะเป็นคำว่า ฟอร์ด นะคะ ตัวอักษรสีแดงนะคะ ซึ่งตัดกับตัวคางหมูสีดำนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า Ranger เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งตัดกับตัวคางหมูนะคะ แล้วก็จะเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ปเป็นแบบ two-tone ค่ะ เป็นสองสี สีขาวกับเข้ากับตัวรถ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีดำนะคะ มีครอบไฟหน้านะคะ ซุ้มล้อนะคะ 6 นิ้วแบบหมุดค่ะ ส่วนแม็กนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแม็กลายนี้ อันนี้ทีมงานให้ลูกค้าเลือกเองนะคะ พี่เขาเลือกเป็นตัวนี้ จ้ะ สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ส่วนภายในเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูด้านหลังกัน ครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ตัว liner นะคะ
ทำยังไงอะคะที่คว้าก่อน
นี่ค่ะ
แล้วทีนี้พอพี่หยิบตังค์ไปให้แท็กซี่แล้วก็ เดินไปเสร็จแล้วก็ลงแท็กซี่มาก็ไม่ได้ พอกลับมาก็เดินไปซื้อแท็กซี่มันกลับมาจะลงทาง
นี่ค่ะ ภายในของตัว XL Plus นะคะ
เนี่ยก็ลงตรงนี้แหละพอออกมาพี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยไม่ลงตรงไหนอะ
เบาะจะเป็นประมาณนี้
ปั๊ม
นะคะ
แท็กซี่ แท็กซี่ก็จอดหน้าปั๊ม ไปอยู่ ก่อนเราจอด บอกพี่จะพี่เดินไปซื้อกลับมา
ค่ะ
โอ้ยฟาดเคราะห์ค่ะวันนี้เนี่ย ได้คืนแน่
อ๋อวันนี้เลยไหม
ได้แสนเงินแสนคืน
แสนสาหัสเลย
<laughs> เงินหมื่นเงินแสน
ควรจะแสนสาหัส
นี่ค่ะ ลายสติกเกอร์จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้น้องมิ้นนะคะ
รถติด
คุยกับพี่เมย์อยู่วันนี้พี่เมย์มารับรถนะคะ
แต่จริงๆแล้วถ้านักเรียนถูก
ได้รับรถแบบเท่ๆหล่อๆไปเลยวันนี้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวกันสาดนะคะ แล้วก็ตรงตัวราวหลังคา พี่เมย์อันนี้เจี๊ยบติดราวหลังคาเพิ่มเติมให้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ กันสาด
เป็นคนสา
ใช่ค่ะ เพิ่มให้ มาดูในรูป ดูในใบ เสนอ มันไม่มีกันสาด แต่ในรูปมันมีก็เลยติดให้พี่เมย์ไปด้วย
ใช่มันต้องมีกันศาสตร์ ใช่
นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือสีขาว สีขาวก็จะแต่งประมาณนี้นะคะ มีเบ้ารองมือให้เพิ่มนะคะ รอเลิกนะคะ 9:09 น.นะคะ ล้อหมุน นี่ค่ะ อันนี้มา พี่เขามารับรถพร้อมกับพี่เมย์นะคะ
เมื่อวานจะไปส่งงาน ที่งานเดียว
เดี๋ยวเดินดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
ได้
ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้พี่เมย์ใช้เงินออกรถประมาณ 130,000 กว่าบาทค่ะ ก็คือจะได้เป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ยถูกไปนะคะ ดาวที่ 20% นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจออกในส่วนของตัว Ranger นะคะ XL Plus นะคะ เป็นตัวแคปนะคะ ติดต่อเข้ามาทางทีมงานเราได้นะคะ ทางช่องทาง YouTube Channel Ford ดาวต่ำนะคะ หรือไม่ก็ทางช่องทางเพจนะคะ เราจะมีเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจจะเป็นออกรถ ฟอร์ด มือหนึ่ง รับเทิร์นรถเก่านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ติดต่อเข้ามาสอบถามดูก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดยังไม่ตัดสินใจลองมาปรึกษาดูก่อน ติดปัญหาตรงไหนนะคะ ลองติดต่อเข้ามานะคะ อยากได้แคมเปญไหนแจ้งเราได้ จะมีทั้งแคมเปญที่ว่าออกรถน้อย ใช้เงินออกรถน้อย หรือว่าจะเป็นแคมเปญที่ว่า ต้องการดอกเบี้ยถูกๆนะคะ ลองติดต่อเข้ามานะคะ
95หายเลย
นี่ค่ะ อันนี้รอฤกษ์นะคะ เดี๋ยวลูกค้าได้ฤกษ์แล้วก็คือจะล้อหมุนเลย แม็กลายใหม่นะคะ ปกติจะติดเป็นลายหยดน้ำให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เป็นยาลายใหม่ให้นะคะ แล้วก็ยางนี่ก็คือจะแบบลุยๆหน่อยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบทักเข้ามานะคะ เพราะว่าแคมเปญแต่ละเดือนมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีรูปส่งมอบให้ดูทางเพจนะคะ ถ้าไงลูกค้าอยากดูตรงตัวรูปชัดๆก็เข้ามาทางเพจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานฟอร์ดดาวต่ำนะคะก็ขอลาไปก่อน ก็เดี๋ยวจะมีส่งมอบอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ